สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ในวันนี้นะครับของเพิ่งมาส่งเลยนะครับ ก็จะรีวิวเป็นคีย์บอร์ดนะครับ ชุดคีย์บอร์ดบวกเมาส์ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ LOGITECH นะครับ รุ่น Comfort เอ็ม เค สามสี่ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ กล่องนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูว่าข้างในถ้าเพื่อนๆซื้อมาหรือต้องการจะซื้อเนี่ยมันจะมีอะไรให้บ้างนะครับ ดูจากด้านหน้ากล่องกันก่อนนะครับ ลักษณะหน้าตา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกล่องก็ประมาณนี้นะครับ มีรายละเอียดบอกนะครับ ใช้แบตเตอรี่นะครับ อยู่ได้ถึง สี่สิบแปด เดือนนะเป็นอันนี้อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับ เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size อ่า compatible right hand mouse นะครับ เมาส์นี่แบบประมาณว่าใช้กับมือขวาเนี่ยดีไซน์มาใช้สำหรับมือขวาโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้งานมือขวาได้ดีนะครับ ตัวเอ่อ simple อะไรเนี่ยครับ ก็ได้ สิบ เมตรนะครับ หมายถึงว่าสัญญาณนะครับ สามารถใช้งานได้ สิบ เมตร ก็มีเขียนบอกตรงนี้ตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เนาะ ด้านหลังด้านข้างกล่อง ด้านข้างกล่องก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเมื่อเพื่อนๆซื้อมาแล้วนะครับ ข้างในจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วก็ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็ได้เอาคัตเตอร์มากรีดสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูพร้อมๆกันนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมา ก็มีที่เห็นหลักๆ ที่เห็นหลักๆนะครับ ก็มีคีย์บอร์ดนะครับ อยู่ในถุงพลาสติกมาอย่างดี แล้วก็มีเมาส์ แล้วก็เป็นตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับนะ เอาไว้เสียบกับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรอีกบ้าง คีย์บอร์ดอยู่ในถุงนะครับ ด้านหลังเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ เดี๋ยวหยิบออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หยิบเมาส์ออกมา เป็นอย่างนี้นะครับ สีน้ำเงิน ด้านหลังเป็นสีน้ำเงิน ตัว ยู เอส บี ก็เป็น ยู เอส บี ไม่มีอะไร กล่องเปล่าไม่มีอะไรนะครับ เมนูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการอะไรอย่างนี้นะครับ เปิด โอเค ในกล่องมีเท่านี้นะครับ ในกล่องมีเท่านี้ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ด ว่าจะสวยงามหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ วัสดุยังไงนะครับ โอเคครับ มาดูกันที่คีย์บอร์ดนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านบนก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันได้ ก็เป็นคีย์บอร์ดแบบเขาจะเรียกว่าอะไรแบบ full size หรือเปล่านะครับ แบบเต็มนะครับ จะมีปุ่มตัวเลขตรงนี้ให้นะครับเนาะเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตามที่ผม ดูในที่เขา เหมือนกับโฆษณาไว้นะครับ ตรงนี้จะออกแบบมาแบบว่าให้รับฝ่ามือนะครับ เวลาพิมพ์จะพิมพ์ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ที่มันยื่นออกมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆพอเพื่อนๆซื้อมาแล้วนะครับ ต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ มันจะได้เงานะครับ เป็นคล้ายๆ piano black อะไรอย่างนี้นะครับเนาะตรงนี้ก็เป็นปุ่ม on นะครับ ปุ่มเปิดปิดอย่างนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรง A ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ อย่างนี้อันนี้ก็เป็นตัวคีย์บอร์ดเนาะด้านหน้านะครับ วัสดุงานดีนะครับ กดก็โอเคนะครับ พิมพ์ง่ายนะครับ LOGITECH คงคงไม่ไม่ต้องพูดนะครับ ว่าของเขาค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ไอตัวฝาหลังของเขาจะเป็นสีน้ำเงินสวยเลยนะครับ เป็นเป็นสีที่สวยเลยนะครับ ผมชอบเลยนะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็มีขาตั้งนะครับ ตรงนี้น่าจะตั้งได้เจ็ดองศานะครับ ถ้าเขาเขียนว่าเลขเจ็ดเนาะ แล้วก็ใส่ถ่าน เอ เอ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ แกะยังไงวะเนี่ย ใส่ถ่าน เอ เอ น่าจะสไลด์หรือเปล่า อ่ะสไลด์นะครับ สไลด์ออกมา ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อน เวลาใช้นะครับ มาแล้วก็ดึงตรงนี้ออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะครับ เนาะ คีย์บอร์ดก็เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เมื่อตั้งขึ้นแล้วนะครับ ก็จะมีความสูงเพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ดองศานะครับ ประมาณนี้นะครับ สวิตช์ เปิดปิดนะครับ เปิดปิด แล้วก็ ดูกันที่ เมาส์นะครับ เมาส์ก็จะ เป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวแกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ เหมือนกันต้องแกะออกนะครับ จะได้ สวยงามนะครับ เมาส์ก็เป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ นะครับ ด้านหลังก็เป็นสีน้ำเงิน อ่ะ มีปุ่ม on off เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีที่ใส่ถ่าน ตัวนี้จะใส่ถ่านเป็นถ่านเอ่อ สอง เอ สอง เอ ถ่านก้อนใหญ่นะครับ ก็ดึงตรงนี้ออกเพื่อ เปิดนะครับ เดี๋ยวผมก้มหยิบฝานิดนึงฝามันร่วงนะครับ เนี่ยนะครับ ฝา ก็ใส่เข้าไป สักครู่นะครับ อ่า ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ ก็มันเอ่อเขาบอกว่านะครับ ออกแบบมาสำหรับคนที่ใช้งานมือขวานะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวรับนะครับ เป็นเป็นแบบมันจะ เป็นเว้าๆตรงทางทางนี้นะครับ มันจะรองรับฝ่ามือของเรานะครับอ่าอุ้งมือของเรานะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอ่อ ตรงนี้จะ ข้างในตรงนี้ เดี๋ยวนะ สามารถที่จะเก็บ ตัว ตัวนี้นะครับ ตัว ปล่อยสัญญาณนะครับ Wi-Fi ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ใช้ใช้ Wi-Fi ใช้คลื่น Wireless สองจุดสี่ กิกนะครับ สองจุดสี่ กิกก็เฮิร์ตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่าก็ วัสดุโอเคงานโอเคนะครับ ตามสไตล์ LOGITECH อยู่แล้วนะครับ มั่นใจได้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ แบบว่าจะใหญ่นิดนึง เพราะว่ามีตรงนี้ยื่นออกมานะครับ ก็แต่ว่าเวลาพิมพ์เนี่ยเขาบอกว่าออกแบบมาให้วางมือแล้วพิมพ์ง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวแบบไร้สายนะครับ ถ่ายให้ดูอีก ใกล้ๆว่าเออจะเป็นประมาณไหนนะครับเนาะ ให้ดูกันหลายๆมุมนะครับ ข้างล่างนี่ชอบมากเลยนะครับ ข้างล่าง สวยนะครับ เป็นสีน้ำเงิน ก็เมาส์รุ่นใหม่นะครับ จะไม่มีแสงสีแดงออกมาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช้เป็นเอ่อ เป็นเป็นคลื่นอะไรนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ เป็นเป็นแบบไหนอินฟราเรดหรืออะไรเงี้ยนะครับ คือจะไม่มีแสงสีแดงแล้วนะครับ ถ้าเป็นเมาส์รุ่นใหม่ก็เปิดปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีแสงอะไรกระพริบออกมานะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ รีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับ การใช้งานก็คงเป็นคีย์บอร์ดแบบทั่วไปนะครับ คงไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก แล้วก็แล้วแต่ว่า ใครจะซื้อใครจะชอบแบบไหนนะครับ แบบเล็กแบบอันนี้แบบเต็มก็คือจะมีตัวเลขมาอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าไม่เต็มก็จะอาจจะมีแค่นี้นะครับ ก็มันก็จะพกพาง่ายหน่อย ก็จะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ สำหรับผมก็ซื้อมาใช้พิมพ์งานนะครับ ก็ จะ ก็เลยซื้อเป็นแบบนี้มานะครับเนาะเต็มเลยนะครับ แบบเต็มมีตัวเลขมีอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดที่จะหาซื้อนะครับ แล้วก็ดูเป็นตัว เอ่อเป็นคีย์บอร์ดเมาส์ชุดคีย์บอร์ดเมาส์ไร้สายไว้นะครับ ก็ลองดูเพื่อการประกอบการตัดสินใจซื้อละกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามก็ฝากไว้ใต้คลิปได้นะครับ ตัวนี้ได้มาในราคาไม่ อ่าไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ประมาณสักไม่เกินไม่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 เกิน เก้าร้อย บาทนะครับ แต่เพื่อนก็หาดูแล้วแต่ร้านนะครับ ว่าจะ ถูกหรือแพงนะครับเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการซื้อก็เอารุ่นผมไป search ได้เลยนะครับ แล้วก็ลองหาดูร้านที่เราชอบแล้วกันนะครับ มีส่วนลดหรือมีโปรโมชั่นอะไรก็ลองไปดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการแกะกล่องรีวิวตัวคีย์บอร์ดไร้สาย ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หากชื่นชอบนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ